Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
Easy หรืออะไร เออพี่จะ frame rate ไม่ตกนะถ้าผมปรับแค่
Hard ดิ
hard โอเค ตอนคืนปรับไหนอะ
เอ๊ะ อันล่างสุดเลย เอ้ย ไม่ใช่ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาที่ time of day เปลี่ยนเป็น night มันจะมีอะไร midnight อะไรสักอย่างอ่ะ
Time of day อ๋อเนี่ยนะ
อ่าโอเค
Morning midday evening midnight โอเค
นี่แหละ enter เลย
Ready เดี๋ยวไม่รู้พี่เปิดไฟแป๊บ
ก็ เอาเปิดไฟ เย็ดเค กูกด ready มันมันไม่ไปอ่ะ
โจ
เอากำมันไม่ไป ก็สวัสดีกันด้วยอันนี้มาอยู่กับรายการ RPGGamer มือของผู้แข่งจีนะวันนี้มาอยู่เกม G Grand Theft Auto IV นะครับผมทำไมมันโหลดนานจังวะอืมแป๊บนึงนะเดี๋ยวเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับเรามาต่อกันอีกครั้งหนึ่งเย้ใส่สูตร
โอ้ มันเป็น มาแล้วมาแล้ว นี่เห็นปืน Barrett ด้วยพี่ปืน Barrett ผมเนี่ยเห็นไหมนี่นี่นี่ด้านหลังนี่นี่
ปืนบาเลย
พี่เห็นปืนเลย
เฮ้ยพี่เห็นเป็นเป็นปืนหัวเป็ด
เอาเหรอธรรมดานะอ๋อสงสัยเป็นเมื่อผมเห็นเฉพาะตัวผม
กำ ก็มันโอเคเกียบไปเลยนะตอนนี้เราจะมาทำภารกิจปล้นเงินกันนะครับเอ้ยปล้นรถขนเงินนะครับ
ไปแล้ว กูไปแล้ว
เฮ้ยโอ
ขับดีพี่
้มาปั๊บโดนขูดเลยนะฮะนะครับก็นะครับคุณผู้ชมนะครับภารกิจนี้มันอยู่ในโหมดออนไลน์โอ้นะครับ
เอาเหรอ กันกระสุนเนี่ยรถคันนี้อะไรพี่
เฮ้ยรถรถรถคันนี้สวยรถนี้สวยจอดเอ้ยสิบวิมึงลงไปเออพูดง่ายดีนะเออขอบใจเออมึงก็ถอยไปดิไอ้ซาด
ผมขับอย่างแว้นนะ
นะครับ เราจะทำแบบเป็นทีมนะครับเราง่ายๆครับผมจะตามแผนของผมนะครับน้องเขาก็รู้อยู่ว่าผมจะทำไงนะครับคุณผู้ชมก็คงจะรู้อยู่นะว่าผมจะทำไง
I am very old.
กลับ
Older than your species.
แม่งบอกอะไรวะ
The universe is laughing at you,
โอ้รถแรงมากเลย โอ้รถรถแรกรถแรก
especially when you cut yourself.
มาแล้วผมดักตอนนี้ผมดักแล้วพี่
ดักไว้อย่าไปชนมันนะ
ผมรอคำสั่งแล้วเฮ้ยอุ้ยเกือบดีถ้าเบรกทันรถตู้คันนี้ผมก็ชอบนะมันเบรกง่ายเลยโอเคตอนนี้ผมอยู่เว้ยอุ้ยเกือบแม่งขับชนกันเองอะแม่งไม่ยิงกันเองวะ
โอเค แป๊บนึงนะรอ
ผมไปตัดหน้ามาเมื่อกี้สักพักไอ้คันรถตู้คันนึงอ่ะมันมันเลี้ยวปุ๊บมันขับไปชนไอ้คันด้านหน้าตบแล้วมันแม่งไม่ยิงกันเองวะไม่เข้าใจ
กลับ โอเคนะพร้อมแล้วเดี๋ยวรอแป๊บ
ระวัง พี่ระวังเฮ้ย โหลบกัน
สามสองหนึ่ง ไอ้เหี้ยว่าว ชิบหาย
เอาว้าวไอชิบหายแล้วกูกูเกี่ยวอะไรเนี่ยกูจะไม่ยุ่งในเรื่องเนี้ย
ฟัก I want to find thing ดิ้ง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 
อี ที่คนขับเอง
ดิ้ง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 ยิงกูดิเฮ้ยถอยมาถอยมาระเบิดระเบิดถอยมาบู
โอ้โหวิ่งเลยผมวิ่งเลยอะ เฮ้ยแต่ดีนะเอ้ยเริ่มไม่ลดเลยเว้ย
เอ้ากูตายบนรถเลย กำ
เยี่ยมพี่อย่าตายบ่อยไม่ลืม
เออ หมด
เฮ้ยหกครั้งคนละสาม
ห้าไม่ใช่เหรอ เออก็ห้าเออคนละสาม
ใช่ คนละสามก็ได้หกเหลือ
ตอนนี้ผมเหลือชีวิตอีกสองชีวิตเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมก็คงสงสัยว่าเอ้ยยิงคนข้างหลังก่อนเลยไอ้พวกนั้นตายหมดแล้ว แต่ว่า
ล้อยางแตกบ่องตรง
มาแล้วพระเอกมาแล้ว เลือดรถเลือดกูโอ้ยอย่าชนอย่าชนอย่าชน เยี่ยม มาตรงนี้
กูไม่ไหวแล้วรถตู้กู
ยิงอัดคนขับแล้วกู
ยางแตก
เฮ้ยแม่งยิงทางนี้ไม่ได้ยิงทางนู้นยิงทางนู้นทากัน
โอเค ระเบิดแม่ม
มันพยายามหนีมากเลยรู้สึกได้ เฮ้ย
<laughs> กูมา ประกบผมประกบด้านขวาพี่ประกบด้านซ้าย ไป
โอเค มันเหมือนว่าจะเราจะไปหากระสุนปืนยังไงไม่รู้
เยี่ยม
The cosmic egg is cracking.
นะ จริงนะพี่ว่า เอ้าชนทำไมล่ะ มาดีเร็ว พี่เบียดเดี๋ยวพี่เบียดมันอัดมุมเลย
ไปก่อนเลย
เอ้ยโอ้โหกูโดนเบียด ไม่มันยิงแรงวะปืนมันบวกสิบหรือไงวะ แม่งเอ้ยเอ๊ะเอ๊ะจอดดิเฮ้ย
ไฟแดงมึงยังจอด
Or
มึงเสร็จกูมึงเสร็จกูเรียบร้อย
You understand
เป็นไงล่ะอันเนี้ย
that you know nothing whatsoever. Isn't that comforting?
โอเค ตายแล้วมาพี่ขับเองไป
โอ้ เฮ้ย
เอาเอาเอาจะ กำโทษ
นี่เปิดประตูใส่ก่อนแล้วมานอนติดกันโอเคไปเลย
โอ้โหตำรวจข้างหน้าเตรียมยิงเลย เปิดประตูเปิดประตู
เปิดประตูตาเอ๋ <laughs> อยู่ใน
ยิงแม่งเลย
นี่อยู่ที่สามหกสี่เยี่ยมเลยเปิดประตู
You are listening to The Journey,
แปะไอ้พอดีมับเดี๋ยวเฮ้ย
a computerized
เอาไอ้เชี่ยเป็น
พี่ชา
เอ้ยไม่สนไม่สนไม่สนกูไปให้ได้
ไม่ใช่
นักนักเลงทางไหนไปได้ไปหมดแล้วตอนนี้ อย่ามาขวางทาง
เอา
เอาเหี้ยกดผิดชิบหายแล้วโดดลงรถกลับเอ้ยลุกขึ้นมาดิเฮ้ยนอนทำไมลุกลุกได้แล้วเร็วเร็วลุกแล้ว เอาลงทำหาอะไรขึ้นรถ
กูไปคันอื่นดีกว่า
<laughs>
โรเดอร์
ไป
ไอ้เชี่ย
<laughs> ไปรีบไป รถพี่ไกลกระสุนที่ไม่กลัวตายเลย ปิดประตูแป๊บปิดประตูหลังไงวะเวียง
ว้าย
รีบปิดประตูแล้วเรียบร้อย
ขับสบายขับสายหน้าอาจารย์อาจารย์
ถอยไป
เกียร์ทางเกียร์ทางเฮ้ยออกไปแถวนี้เฮ้ยใครแถวบับ
ถอยถอยไป ถอยไปดิเฮ้ยเกะกะ
บอกจะช่วย หลังยุบเลย
เออ ถอยไปเกะกะวัยรุ่นถอยไปถอยไป
ไปทางเกียร์ ควันดำแล้วเอาพี่ไปไหนน่ะ
เอาเฮ้ยทางผิดทางถูกทางไปมานี่
ลาก่อน เออไฟไหม้แล้วรถกูไฟไหม้แล้วกูไม่อยู่แล้วไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้วซอยแน่ซอยแน่ซอยแน่
เปิดไฟสูงเปิดไฟต่ำเปิดไฟสูง
ซอยแน่
อ้าวชิบหายแล้ว
ไปไหนอะ
ขึ้นข้างบนไง
พี่ระวังรถระเบิดนะเด้อ มันกำลังไฟไหม้อย่างเมามัน
เอาเดี๋ยวพี่ลงไปหารอแป๊บ
เอาไปไหนน่ะ
เอาไม่รู้จากทางลัดเหรอ น่าเห็นไหม โอ้พื้นแตกอะถึงกับพื้นแตกอะ
โอ้รถ นี่ปืนบาเลตผมมา
รถมันก็ดีเกินไม่ยับไม่ยุบเลย
เยี่ยม
เลือกใครยิงวะโอ้โห อือหือลงไม่เข้าไงแบบยิงเข้าข้างหน้าไม่ได้ไงกระจกมันหนามาก
ไอ้เชี่ยแล้วเนี่ยจะลง
<laughs>
ลงทัน
อ่าตอนนี้นะครับถึงคิวขี่ฮอนะครับผมก็
เกือบเป็นภาระกลาแล้ว ไอ้เพื่อน นี่กูได้ขี่
เฮียเออกูไม่ได้ขี่แขนแขนแขนถอยไปอือแขน ยิงไปพัดแตกไอ้สัส
ยิงทำไม
นี่เปิดเปิดประตูฮอยิงอ่ะซ่าไหมล่ะ
นี่ เดี๋ยวอ่ะ
เออกดเลยครับ
ไปเลยพี่ตอนเนี้ยได้แต่ตอนนี้รู้สึกยังไม่ได้
มัน ขี่ว่ายไกลเกินไปมันว่ายไกลเกินไป
ไม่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 มันพุ่งพี่มันมีช่วงนึงที่มันจะพุ่ง
อ่ะงั้นก็จัด
อย่าลืมดิพี่
จัดไปนะไปยิงปืนลั่นไม่ลั่นให้กูสักหน่อยล่ะโอ้โหโอ้โหพุ่งเรือตายกูอ่ะอีมาถึงน้ำครับว่ายน้ำโอ้โหฟิตมาก
ไป ไอชิบหายหอหอกูไม่ไหวแล้ว จอดแม่งน้ำนี่แหละเยี่ยมไปเลย
เฮ้ยมาจอดอะไรใกล้กูเนี่ย เฉียว
บินแม่งอัดใบพัดปั่น ลอย
มันจอดไหนวะทำไมมองไม่เห็นมันเอาเวลาว่ายน้ำอยู่มัน เงยหน้าขึ้นไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำอะไรวะกำ เดี๋ยวสำลักน้ำตายผ่านไปแปดชั่วโมงแล้วนะตอนนี้เรายังปล้นไม่ได้นะไอ้นั่นแม่งก็ยิงเอายิงเอา
เออ
ตายนะครับ
เออ
ทีนี้เราเหลือ
เออใบพัดหอปั่นกูศพแม่งปลิวไปอยู่โคโลกใต้
ตอนนี้นะครับเราตายกันได้แค่คนละไม่ได้แล้วนะเหลือครั้งเดียวเฮ้ยรอก่อนดีเฮ้ย
ผมแค่มาขายชิ้นเฉยๆผมผิดตรงไหนนะเฮ้ยชุดเกาะเฮ้ยกูขอ
โอ้รอด้วย <laughs> กูไม่ได้กลับ What the fuck
อีแม่งดาวเซล
Server cover โอ้โหหลบได้ทันมาดีเลย
ไมโครเบอร์แล้วสุดเนี้ยกูไปแล้ว กูไม่เลยเสียดาย ผมจัดการตัวบนเอง
พี่จัดการเอง
เยี่ยมไปเลย
เอากูกำลังใช้ฮอยิงเลย
ผมจัดการในตัวที่มันอยู่บนกล่องด้านซ้าย เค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 
แบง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  แบงเฮ้ยอย่าอย่าเงยหน้าขึ้นมาดิ เก็บทีละตัวเลยเนี่ยโหดนะเนี่ย เก็บแบบตัวที่เงยหน้าอยู่วิ่งมาด้วยน่ะวิ่งมาล้มเอ้ยเหี้ยเงยหน้าขึ้นมาทำครัวอะไร แล้ว cover เรือ cover โชว์เทพแล้วตอนนี้ โชว์เทพนะจุดๆนี้เรามาโชว์เทพกันนะอื้อหือ มึงอย่ามาขวางทาง
ใครโทรมาวะเฮ้ย
เฮ้ยปั๊บปั๊บ cover หันหน้ามาทางนี้
กูไม่เกี่ยว
ยิง
กูชนกัน
ยิงยิงโอเคทางสะดวกไปแม่งใส่ชุดคนละสีด้วยนะไปไปมาเร็วมาเร็ว ยิงกูเหรอไอ้สัตว์ไอ้เลว
เรียบร้อยครับ ใครโทรมาณจุดๆนี้
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้จุดจุดนี้นะครับเราต้องฟาดระเบิดเข้าไปครับโอ้โหมันแบบมันเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปดิเฮ้ยกูฟาดระเบิดเข้าไปไอ้สัตว์
ไอ้ เอาชิบหายแล้วกูอ้ายจ้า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 โอ้โหเลือดเหลือกระปิดโอ้โหดีกว่าประทัน
เฮ้ยมันเคลียร์แล้วเคลียร์พ่อมึงดิไอ้เหี้ยโอ้โห cover เลือดเกือบหมดโอ้โหเลือดเกือบหมดหลอดละ
ชน อืมใช่แล้วผมก็หมดแล้ว ไอ้ตัวที่มันอยู่ตรงที่อีนะ
มึงโง่หรือเปล่าเนี่ยฮะมึง cover พ่อมึงอยู่ตรงเก้าอี้ไอ้สัตว์เคลียร์ เฮ้ยเหี้ยกูตาย
เลือดจะไปลดเลย
fail โอเคไม่ fail
ได้อีกแค่รอบเดียว
เอ้าตายได้ไงวะ
พี่มากับผมเหอะ
มาเหี้ยอะไรเดินเข้าไปก็ตายแล้วเนี่ย เร็วๆเองอ่ะต้องขึ้นมาหาพี่ หรือไม่งั้นพี่ก็ต้องไปขึ้นไปโชว์เดี่ยวข้างบนโอ้เลือดลดรู้สึกว่าเลือดพี่ลดจะหมดแล้ว
เฮ้ยไอสัตว์เกือบแล้ว เกือบแล้วเลือดเหลือกระปิดเดียวแม่งเอาทีสาวอัดหน้ากูเลย
ยังไม่ตายใช่ไหม
โอเค
ทำไมตัวเรามันต้องเดินด้วย
เยี่ยม วางระเบิดแล้ว
เมื่อกี้รู้สึกไอ้เหี้ยนั่นก่อนตายแม่งปืนลั่นใส่พี่อ่ะพี่ตายเลย
เออใช่โอ้เปิดอัด
แม่งเอ้ย
โอ้เดือดโอ้ยชิบหายแม่งโผล่มายิงกูไม่ถามสุขภาพกูเลย
โอเคแล้วคนละตัวแล้วนะครับคุณผู้ชมไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยอย่ามาอย่าออกมานะมึงออกมากูตายบอกตรงนะมึงออกมากูตายโอ้ cover ก่อนแล้วตอนนี้ cover ไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ทำครัวอะไรตรงนี้ cover พ่อมึง cover ตรงนี้ไอ้สัตว์โอเคได้จุด cover ใหม่แล้ว เฮ้ยพี่ตอนนี้เราอ่านภารกิจอาจ fail ได้นะครับเพราะว่าเลือดหมดแล้ว
มาขอเป็นมือสไนสักตาหนึ่งวะ อืมฮอคว่ำแล้วขนาดนี้
กูโยนระเบิดเข้าไปเลย บูมเรียบร้อยเคลียร์
โอ้โห ไม่รู้ว่ามีแค่นี้ที่ไหนได้ไม่มีอีกด้วย มีระวังด้านล่างด้านล่างมีหนึ่งตัวผมเห็นอยู่
เองต้องบอกว่าระวังข้างบนนะ เพราะว่าพี่จะตายข้างบนแน่ไม่ตายข้างล่าง เอากูเจอเกาะกูต้องลงไปเก็บเกาะก่อนขึ้นไปโชว์เทพข้างบน
เอาไปเลยพี่เอาไปเลยไปเลย
เกาะไม่ใช่อะไรหรอกเลือดพี่ไม่มีแล้วเอ้ย
เฮ้ยใครใครยิงใคร
มันคนนะ หน้าตามึงคุ้นๆเหมือนกูที่เคยเคยฆ่า
ใครยิงกูวะ
โอ้โหจะตายแล้วอะ
โอ้แบนดิตกูเก็บก่อน
ข้างล่างมีเลือดไหม
มีครับหนึ่งอันเก็บไปแล้ว
เออถ้างั้นมันก็มีให้พี่อยู่เพราะว่าแม่ง แบบเก็บไปคนนึงก็ยังเหลืออีกอันนึงอ่ะเข้าใจไหม
เมื่อกี้คือทางไหนวะ อ่าฮะ
โอ้เลือดแบบเหลือกระจิ้งกระกระจุกกระจิกเดียวอ่ะ
มาเดี๋ยวผมเซตสไลด์
โอ้โห
เฮ้ยอย่าไฟอย่าไฟอย่าไฟพี่อย่าไฟ อ๋อ
โอเคพี่ฆ่าแม่งแล้ว ไหนบอกว่าเคลียร์ข้างล่าง
แม่งมาเรื่อยๆงงเลยแม่งมาจากไหนกันอะ
เลือดยิ่งไม่มีด้วยนะไอ้อันนั้นไม่เท่าไหร่นะแต่ไม่มีเลือดเนี่ยปัญหา
กรอบเนี่ยพี่เลื่อนเลื่อนอยู่นี่
ไหน
เนี่ย ตอนนี้ผมบินอยู่เนี่ย เนี่ย
อยู่ไหนวะ อยู่ห้องอะไร
เอ้ยชี้ชี้ชี้โดนอะไรยิงวะเนี่ยโอ้โหจอกกระบาลกู ใครบอกเลยโอ้เอ้า
เออคนละ
ไอสัตว์โดนสันโดนสันปืนฟาดตายห่าโอ้ย
เออคน
เฟลเลย
fail งานนี้นะเรา fail โอ้โหกำลังจะเทพอะ
<coughs> โทษพี่โอ้ย
ไม่เป็นไรครับโอ้ตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเคลียร์อีกรอบหนึ่งนะครับ mission fail แล้วโอ้มันอยู่ที่ความเทพบอกแล้วไปตามมันเร็ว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 มาปั๊บแม่งหนึ่งชั่วโมงเราเบิดรถมันอยู่ไหนข้างหน้านั่นใช่ไหม
อัดแม่งกันแหละ
เรียบร้อยตายสองไปข้างข้างลุมยิงประตูมันเฮ้ยลุมยิงมันเฮ้ยอยู่เลือดหมดเลือดหมดโอ้โหแบบแบบหมดไปไป
เห็นอ๋อผมลงรถแต่ผมเลยเห็นว่ารถ
จุดจุดนี้แบบแหลกคัส
ขับพุ่งไปเลยพุ่งไปเลยพี่พุ่งไปเลย
มันแหลกคัสมันแหลกคัส
เออ
รอแป๊บคัส
พุ่งไปด้านหน้าพุ่งไปหาเรือ
มันแหลกคัสรอแป๊บดีคัส รอแป๊บดีคัส โอ้แบบแหลกอะ
ไปแล้วอ่าสิเพชรยาเฮ้ยผมเจอเลยเนี่ยพี่พี่มียาฮิวตรงนี้เนี่ยสองอันเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเก็บแล้ว
เดินทางพี่เอกครับอ๋ออย่างหล่อนะ
เองไปข้างล่างเอ้ยเดี๋ยวไปด้วยกันเลยเดี๋ยวจะได้ไม่ตาย
ไป เออน่ะพี่พี่เกาะเกาะไป
พี่มีแล้วเองเอาดิ
เอาเหรอ
อืมพี่ยังว่าพี่ลงมาจากเอ้ยจะเออเดี๋ยว
ระวังพี่เลี้ยวซ้ายไปเจอเลย
เก็บหนึ่ง เก็บสองเก็บสามโอ้โหกูโหดกูยิงกาดเอาดิ เอาดิเอาดิกูมาสองคนเอาไอ้เหี้ยนี่วิ่งมาจากไหนเนี่ยโอ้โหวิ่งมาตายเลยครับ
เฮ้ย
อย่าเพิ่งออกไป cover ก่อน
เลือดเลือดกูเลือดกู เลือดกูจะหมดแล้ว ผมยิงด้านขวาฮะ โอ้ยเหี้ยปืนลั่นใส่โอ้โห ปืนแม่งลั่นใส่ผมมาตอนตายอ่ะ มันตายแล้วพี่มันตายแล้วผมยิงให้แล้ว
พี่เกลียดมัน
เฮ้ยพี่พี่พี่ระวังวะ
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงกูวะไอ้เหี้ยเอ้ยกูสงสัยกูนึกว่าน้องมันยิงกูไอ้สัตว์เกาะ
ยิงให้ไหน
ไอ้เหี้ยมีระเบิดทำไมกูไม่ยิงตั้งแต่แรก
เก็บเลือดกันแม่งไม่ไหวแล้วคนละอันเลย
ไปเก็บเกาะข้างบนก่อนนี่มาแก้ตัวโชว์ อ้าวเกาะหาย เฮ้ย
มันต้องการเกาะกูขอแค่เลือดเฮ้ยอะไร
ไม่ได้ยินไอ้เหี้ยนั่นพูดอะเกณฑ์นะไอ้กูว่าแล้วไอ้สัตว์จีไหนหามึงอยู่กูหามึง
โอ้โห
โอเวอร์
ใหญ่เอาใหญ่เลยกู แม่ง นี่เพิ่งตายครั้งแรกแค่นั้น
โอ้
<coughs> กูนี่โอ้โหนี่เลยเดินมาเจอเลยเดินมาเจอเลย แม่งมาได้ไงวะโคตรงง ฮะอะไรพี่
เลือดนะ ทางไหนวะเนี่ยทางนี้
โอ้
เอตาย
เมื่อกี้เพิ่งเกิดเลือดแม่งก็จะหมดแล้ว
ทางไหนเนี่ย ทางนี้
ซ้ายครับ ระวังบนหัวพี่ผมโดนเยอะแล้วบนหัว ยิงซ้ำมึงเหรอ
ระวัง ระวังหลังเฮ้ยระวังบนหัว โอเค
ระวังอีกหัวระวังอีกต่อหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่
โดน โอ้โห แอบถ้ากลัวไม่เนียนไหนแฟลช ยิงซ้ำแม่งเงี้ย
โอเวอร์โอ้โห เยอะเหรอ นี่ยิงหน้าประตูอย่างเงี้ยโอ้ มึงอย่าเข้ามาเลยไอ้สัส เฮ้ยอย่าดันดิอย่าดันอย่าดันดันกูออกมากูออกมาเลยแล้วกันโชว์เทพเลยแล้วกัน
เอาไอชิบหายวางเฉยเลย
เออไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยพี่พี่กันได้หน่อยจะตาย อ๋อแม่งแม่งจานมายิงสักหน่อยก็ไม่ได้ โอ้นั่นไงฉันเห็นแกแล้วไปโดนเลยพี่ three two one go
ไป โดดเลยกูไม่รอแล้วเออ เออโอ้ยหัวแตกเชี่ยเลือดตกพื้น
เออเออหัวแตก เฮ้ยจุกคือนั่นมันอะไรอะโอ้โหเมดิกูเก็บก่อน
เออ medic medic
เพลงจบพี่ไปเลยโดนนี่แหละ
นี่เออเพลงมาแล้ว เย้ มาโดดเลยไหนเองอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ด้านหลังพี่เลย
โอเคสามสองวิ่งเลย อยู่ทำควยอะไรล่ะคลาสโดดเลยคลาส
โห ต้มต้ม
บู บูโอ้เป็นอย่างเท่สัส
เออ
mission อันนี้แล้วนะครับ mission plus นะครับก็ได้จบกันไปกันแล้วนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่
จบแล้วครับ
part หน้า see you again later today บ๊ายบายนะครับโอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ